โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเดชสวัสดีพี่โสพรพี่ตุ๋ยของเราเนาะโอ้โห
สวัสดีครับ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 ครับเออครับ
ฝรั่งต้นแค่นี้ทำไมลูกมันเยอะจังเลยอ่ะ มันสมบูรณ์อย่างนี้เลยเหรอ
เอาใส่ปุ๋ยเหรอครับปุ๋ย
โอ้
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตามังกรนี่เนี่ยกำลังแตก
โอ้ โอ้เอาปุ๋ยอินทรีย์ปลามกรมาใส่
ครับ
จ้า
แล้วมันแตกยอดแตกออกขนาดนี้เหรอ
ผม ครับ
โอ้โห สุดยอดสุดยอดแหมข้างๆนี่ก็เป็นไรถั่ว
ได้ถั่ว
โอ
เพราะเพราะว่า
้
ช่วงช่วงนี้รอก่อนครับ
โอ้ระหว่างรอฝรั่งโต
ครับครับ
ก็เลยปลูกถั่วผสมผสานไปก่อน
ครับผม
นี่แหละสุดยอดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการเขาเรียกนะนะสร้างรายได้เสริมไปก่อน
ครับผมครับผม
โอ้เยี่ยมมากๆฝรั่งนี่มันอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่พี่สมเด็จ
ตอนนี้ก็ช่วงเราปลูกในช่วงเดือนกรกฎาปลายเดือนกรก้ฎา
โอ ครับโอ้โห
ก็ประมาณสักเท่าไหร่ให้หกเดือน
ประมาณหกเดือนแล้ว
หกเดือนหกเดือนนี่ดอกมัน
อืมโอ้โหดูมันออกกันเยอะขนาดออกขนาดนี้เลย
ครับ เนี่ยใช่
แหม่ อุ้ยดูดิเห็นแล้วชื่นใจนู่นนู่นนู่นดูดิ
ครับนี่มี
นี่อันนี้ถ้าถึงเวลาต้องต้องซอยออกไหมเนี่ย
ออกเอาออกครับไม่เอาไว้ครับ
ต้องออกมั่งเนาะเออมี
ลูกมันใหญ่ด้วยเนี่ยลูกมันเห็นไหม
โอ้โหใช้ได้เลย
ดังนั้นถ้าเกิดเอาไว้นี่กิ่งหักมาเลยเนี่ยหักมันต้องออก
แม่ เออต้นมันยังน้อยเนาะยังเด็กๆมันยังเลี้ยงไม่ไหว
ครับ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 ผม
โอ้เพิ่งหกเดือนกว่าๆเท่านั้นเองอ้าว
นี่เห็นไหมดูดู
โอ้
ปุ๋ยตา
ครับ นี่โอ้ยสุดยอดอุ้ยดูมันแตกยอดมาสวยงามเนาะ
ครับ
อือหือ เห็นแล้วชื่นใจ
ครับนี่นี่เห็นไหม
ท่านผู้ชมครับ นี่ไงสิ่งที่เราพามาพบกับเซียนเกษตรกรจริงๆที่เขาทำพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆเวลานี้เขาปลูกฝรั่งแต่รอฝรั่งโตปลูกถั่วฝักยาวเพื่อสร้างรายได้เสริมตรงนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งครับของ ความคิดความอ่านของเกษตรกรเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าถ้าปลูกพืชอะไรแล้วยังรอเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้พื้นที่ที่ยังว่างเปล่าเราก็ปลูกพืชผสมผสานลงไปเนาะอ้าว
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตมาทักทายท่านผู้ชมก่อนหน่อยแล้ว
ครับ
นี่อันนี้พ่อสมเด็จของเรานะครับนี่นะครับ
สวัสดีครับผมสมเด็จสิงห์ประสาทครับเป็นรองประธานสหกรณ์เลี้ยงโคบ้านไทรทอง
ครับนี่แหละครับคือเซียนเกษตรตัวจริงนะกับพ่อสมเด็จเราเดี๋ยวเราคุยกันนิดนึงพ่อสมเด็จครับ
ครับผมครับผม
ตรงนี้เนี่ยถามนิดนึงว่าอะไรคือแรงบันดาลใจให้เราทำอะไรได้มากมายอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งของสหกรณ์เป็นถึงรองประธานด้วย
ครับผมครับผม
นะ อันนั้นคือเลี้ยงโค
ครับผม
ตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่ด้วยไหม
เลี้ยงอยู่ครับเลี้ยงอยู่ครับ
เลี้ยงด้วยแล้วยังทำภาคการเกษตรเรื่องการเพาะปลูกอีก
ครับ
ปลูกฝรั่งแล้วยังมาปลูกถั่วปลูกพริก
ครับ ครับ
โอ้ยเห็นหลายอย่างเหลือเกินมันยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อย
คือว่าถ้าเกิดเรามันมีเวลาว่างกันนะครับเลี้ยงโคแล้วก็
ครับ
เอาไปปลูกไปล่ามไปอะไรก็ไม่ได้เฝ้ามาดูมันนะเราก็เอาเวลาว่างนะมาปลูกฝรั่งเพื่อฝรั่งนี่เรา
อืมมีเวลา โอ้
เป็นพืชยืนต้น
พืชถึงต้นหน่อยเพราะเราก็อายุมากแล้ว
โอ้ เออ
แล้วก่อนฝรั่งจะ
ได้ผลผลิต
ได้ผลเราก็เอาพวกนี้
ใส่ไปก่อน
ครับใส่ไปก่อนพอได้พอได้เก็บ
<laughs> เออได้กิน
ประจำวันได้กินไปก่อน
ได้กินได้ใช้ไปก่อน
ครับผมครับผม
โอ้แล้วไอ้งานหลักๆนี่คืออะไรครับ
โอ้งานหลักๆนี่ก็เป็นนี่ สหกรณ์นะครับทำงานสหกรณ์
โอ้ทำงานสหกรณ์เป็นหลัก
ครับผมครับผม
เออไอ้ส่วนนี้ก็เป็นงานเสริม
ครับงานเสริมพวกนี้
อ๋อแล้วเวลานี้ถามจริงๆรายได้ที่ได้มาเนี่ย หลักๆเอาไปใช้อะไร
ก็เอาไปเป็นการศึกษาให้ลูกมั่ง
อืม
ให้หลานมั่ง
นี่เลี้ยงหลานด้วย
<laughs> เลี้ยงหลานด้วย
หลานเรียนสูงเรียนหนังสือ
โอ้โห เล่าให้ฟังนิดหนึ่งมันเริ่มต้นยังไงมันปลูกยากไหมอะฝรั่งเขาเรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
เขาเรียกฝรั่งฝรั่งไรเม็ดแต่ชื่อพันธุ์นี่ผมจะไม่ค่อยอะไรไม่สนใจ
อ่าเป็น ไม่สนใจ รู้อย่างเดียวว่ามันเป็นพันธุ์ที่ไม่มีเม็ดข้างใน
ครับไม่มีเม็ดข้างใน
เออมันปลูกยากไหมมันขึ้นยากมันโอ้โหต้องซ่อมมันตายหมดอะไรอย่างนี้ไหมปลูกไปเนี่ย
อัน
ก็ยากเหมือนกันยากค่ะ
อืม
ก่อนก่อนก่อนนั้นเราก็ไถ เราขุดหลุมพรวนดินก่อนก่อนเนี่ย
อ๋อ พรวนดินไว้ก่อน
ครับดินไปก่อน
ตายแล้วก็
อ๋อ
ก็ขุด
เยอะเนี่ยตรงนี้ก็ตายเห็นไหมเนี่ยมันจะทำยากอยู่
เออใช่ไหม ก็แสดงว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันแต่มันก็ต้องมีวิธีการ
ยากอยู่ครับ ครับไม่มีมีครับ
อ่ะในพ่อเล่าให้ฟังหน่อยมันยังไงครับเผื่อคนเขาอยากจะทำมั่ง
ขั้นแรกเราก็ต้องต้องไถดินก่อน
อ่า
ไถดินพรวนดินแล้วก็แล้วก็ยกร่อง
เออ โหยกร่องขึ้นมา
ครับ
อ๋อแล้วแล้วไอ้ที่เห็นคลุมผ้านี่เขาคลุมไอ้ต้นถั่วนี่ด้วย
ครับต้นถั่วอันนี้
แล้วต้นต้นฝรั่งต้องคลุมไหม
ไม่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 ได้คุมมันมาเลยหญ้ามันถึงเยอะนะ
อ๋อไม่ต้องเลยพรวนดินไว้เฉยๆ อ๋อใช้หญ้าคลุมแทน
ครับหญ้าพื้นให้พื้นดินถ้าเกิดมัน
อ๋อ
เตียนหลายช่วงเล็กๆนี่มันอากาศช่วงนี้มันร้อนครับมันแรง
มันจะแล้ง โอ้
มันก็จะตายได้ตัวนี้
เออ สร้างความชุ่มชื้นให้เขา
ครับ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 
อ๋อ แล้ว ขั้นตอนกระบวนการก่อนที่จะเอาต้นกล้าเขาลงต้นกล้านี่เราปลูกด้วยอะไรครับกิ่งตอนหรือเพาะเมล็ดมา
กิ่งกิ่งตอนครับ
เป็นกิ่งตอน
ครับกิ่งตอน
ซื้อเข้ามา
ซื้อที่แรกซื้อครับซื้อ
โอ้ซื้อมา
ครับ
เดี๋ยวนี้เรามีการตอนเองไหมบ้างไหม
ไม่ไม่แต่มันต้องให้ใหญ่สักหน่อยก่อน
โอ้ตอนนี้ยังตอนไม่ได้เออแต่อนาคตคิดว่าเราจะตอนมั่ง
จังตอนไม่ได้ คิด ครับเพราะว่าอนาคตก็จะตอนขยายให้
อืม
เกษตรกรผู้ไหนสนใจหรืออะไรนะครับ
เออดีมากเลย
ให้เขาไปแนะนำเขาไปปลูก
อ่า ช่วงแรกๆปลูกเนี่ยเราดูแลมันยังไงครับ
เราก็ต้องใส่ปุ๋ย
รดน้ำพรวนดินก่อน
ใส่น้ำ
เออให้น้ำด้วย
น้ำสามวันที
ให้น้ำน้ำนี่อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้ง
อืม เออ
เพราะว่าบ้าน ภูมิประเทศบ้านผมมันมันอยากแล้งนะครับ
โอ
มันอยากแล้งสักห้น่อย
ครับครับอืม
ภาคอีสานเรานี่มัน ฝนมากประมาณสามสามเดือน
โอ้โห เนาะ
นั่นนะ
ก็ถือว่าค่อนข้างแรงพอสมควร
ครับจากนี้ไปนี่แหละมันเริ่มแรงแหละแรงไปเลยแหละไปถึงเดือนเดือนหก
อื ม นะ ก็น่าเป็นห่วงว่าพืชที่กำลังจะโตแต่อันนี้น่าจะรอดแล้ว
มันรอดแล้วครับเนี่ย
อย่างนี้รอดแล้วเนาะแต่พืชที่กำลังจะโตนี่สิน่าเป็นห่วงเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
อ่ะ หลังจากที่เราปลูกไปเนี่ยทิ้งช่วงไปนานเท่าไหร่ครับที่เรา เริ่มห่างน้ำแล้วคือไม่ต้องให้บ่อย
ถ้าเป็นห่างน้ำนี่ก็ต้องประมาณให้มันปีขึ้นไปแล้วมันแข็งแรงสักหน่อ้ย
โอ โอ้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 
ช่วงช่วงนี้เราก็ต้อง
ยังต้องให้อยู่
ให้อยู่
ระยะประมาณเท่าไหร่
ก็อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้ง
ครับต้องให้มัน
แล้วปุ๋ยล่ะที่เราให้ปุ๋ย
ปุ๋ยนี่เราก็ใส่ เราใส่นี่เราไม่ใส่เยอะนี่เนี่ย
อืม
ใส่แค่กำมือ
โอ้ต้นละกำมือเดียว
ครับผมนำมือเดียวใส่ตะก่อน
โอ้ อืมอืมอืม
ปุ๋ยนี่
ครับแล้วห่างเท่าไหร่ครับปุ๋ยเนี่ยระยะการใส่
ปุ๋ยนึงนี่ถ้าใส่ดีก็ต้องเดือนละครั้ง
โอ้เดือนละครั้งเดือนละหนึ่งกำมือว่างั้นเถอะ
ครับเดือนละกำมือ
โอ้เริ่มต้นนี่ใส่ปุ๋ยอะไร
ก่อนใส่สุด
อันนี้นี่ต้นนี้นี่ที่แรกปลูกที่แรกนะครับปลูกที่แรกก็ใส่ปุ๋ยไอ้เพื่อเคมี
อืม โอ้ครับ
ครับ
อืมอืมแล้วช่วงนี้ล่ะครับ
ช่วงนี้ใส่ปุ๋ยตามังกร
ใส่ปุ๋ยตาปลามังกร
ตาปลามังกรครับ
โอ้แล้วไปรู้จักปุ๋ยตาปลามังกรได้ไงเนี่ย
เอาปัจจุบันเกษตรกรไอ้สหกรณ์นี่รู้จักกับสหกรณ์อย่างตลาดครับ
โอ้ที่สหกรณ์ในตลาด
เท่า อ่าครับประธานเท่าเกษตรโสมี
อันแน่
ไปรู้จักกัน
นะ
นะครับทำงานเกษตรกรด้วยกันก็ไปคุยกันอะไรกันนะครับเจอกัน
ไปเจอกัน ก็เลยแนะนำมาให้
แนะนำมาให้ก็เราเอลง้มาใส่
โอ แล้วตอนนี้เท่ากับทางสหกรณ์ผู้เลี้ยงโคบ้านไทรทองก็รู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตาปามังกรกันแล้ว
ครับผมรู้จักแล้วรู้จักแล้ว
โอ้แล้วในกลุ่มของพี่น้องสหกรณ์เราใช้กันเยอะไหมที่บ้านไทรทองเราเนี่ย
ครับครับครับใช้เยอะครับ
เริ่มใช้เยอะแล้วอ่ะ
ครับเริ่มใช้เยอะแล้วครับ
ตอนเอามาแรกๆเชื่อไหมครับว่ามันจะดี
ก็มันก็สองสนใจเด้เพราะเราเคย
ตอนที่
สมัยก่อนเราเคยใช้เคมีเนาะทำได้ทำนามันก็ใช้แต่เคมีเคมีเคมี
เออ อืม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 
แต่ใช้เคมีแล้ว ดินนะดินปัญหาดินครับ
โอ้เป็นไงครับตอนนั้น
มันมันแข็งครับเดี๋ยวนี้
เลอ
แข็งแล้วก็พืชไม่อยากไม่ค่อยอยากจะเจริญดิ
เออ อืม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 
พืชไม่ค่อยจะเจริญใส่ข้าวก็ ใส่ขีดอะไรก็อยู่เท่านั้นล่ะ
โอ้ครับ
แต่ก่อนใส่ใหม่ๆนี่งาม
โอ้
ปีต่อไปต่อไปมันเริ่มใช้ปุ๋ยมาก
อืม
ดินเริ่มแข็งนะ
เท่ากับต้นทุนก็สูงขึ้น
เออสูงขึ้นดิ
โอ้แล้วผลผลิตก็
ลดลงดิ มันมันไม่ใช่เพิ่มดิ
<laughs> โอ้
ครับ
มันน่าจะพอใส่ปุ๋ยเยอะผลผลิตน่าจะได้เยอะเนาะ
อืม อืม
โอ
แต่ว่า
้
ใส่ที่แรกที่แรกแบบมันมันได้อยู่
เออพอได้
พอได้แต่ว่าใส่ต่อไปมันจะ
หลังจากนั้น ลด
ครับมันจะลดแต่ว่าไอ้ปุ๋ยนี่มันจะเพิ่มเนี่ย
อืมโอ้ โอ้สวนทางกันเลย
นั่น สวนทางกันซะ
แล้วพอมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ปลามังกรความแตกต่างที่เกิดขึ้นแล้วเห็นอย่างชัดเจนเลยครับพอสมเด็จครับ
ดินครับ
ดินเลย
ครับ
โอ้อันนี้
ผมสังเกตดูครับชัดเลย
ชัดเลย อืม
ดินนี่มันจะอ่อน
อืม
นุ่ม
โอ้
แล้วมันจับเนี่ยมันจะมันจะร่วนจะทุย
ยุ่นยุ่นเลย
อ่า
โอ้
แตกต่างต้องรุ่นก่อนรุ่นก่อนนี่โอ้โหแข็งครับ
อื
เราเดินไปไม่ใส่รองเท้าเจ็บตีนเลยล่ะ
ม
<laughs> กันนั่นเลยอันนี้นิ่มตีนนิ่ม
<laughs> อ๋อ
เดิน
นี่เองเลยทำให้พืชเราก็เลย
ครับเนี่ยแต่สังเกตดูมันครับเนี่ย
เออ โอ้
ผมว่ามันแตกต่างกันเยอะเลยครับ
อืมจากการแตกยอดเอ่อออกดอกออกผลของเขาเนี่ยนะ
ครับครับครับ ครับผม
เออเนาะแล้วไอ้สิ่งที่เห็นความแตกต่างจากสภาพของต้นมันเนี่ยมันมีอะไรให้เห็นได้ครับ
โอ้ นี่นี่ครับนี่ครับ
อ่า
ใบเขียวดีครับใบเขียวดี
อ่าอ่า อืมโอ้โหเนาะ
นี่ ครับ
เงาอย่างนี้เลย
ครับเป็นมัน
โอ้โหเห็นแล้ว
มัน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 เขียวแบบธรรมชาติเลยครับเนี่ย
เออเนาะไม่ไม่เขียวปิดปี
เออเขียวเป็นปีเขียวเคมีนั่นนะครับครับ
เอา
แล้วแตกต่างอีกที่หนึ่งก็ดอกครับแทงดอกดีครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เออ ครับ โอ้โอ้ แล้วที่ออกมานี่คือมีดอกเลย
ครับมีดอกมีลูกเลยครับเนี่ยเห็นไหม้มีลูกเลย
โอ นั่นไงโอ้โห นี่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 คือผลที่ออกมาแล้ว
แล้วก็ผลผลผลที่ออกอีกทีหนึ่งคือมันจะไม่ค่อยมีแมลง
อ้าวโอ้แมลงไม่กวนด้วย
ครับไม่ค่อยกวน
อันนั้นเป็นผลเพราะว่าเขาแข็งแรง
อ่าใช่ใช่
เออ นะโอ้มองไปนี่มันเขียวชอุ่มไปหมด
นี่ครับนี่ ครับ
แม้นกระทั่งถามนิดหนึ่งถั่วใส่ด้วยไหมเนี่ย
ใส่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 
ถั่วก็ใส่
ใส่ครับ
ถึงว่าดิอู้ดูมันเติบโตขนาดนี้เนาะ
ครับ ถั่ว
อู้ดูใบเบยมันใหญ่เขียวสวยเลยโอ้นี่แหละครับคือผลพวงของเขา
ครับ ครับ
วันนี้สิ่งที่เราทำ พ่อเด็ดมีอะไรอยากบอก ท่านผู้ชมหรือพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมรายการเซียนเกษตรของเราเนี่ยว่าวันนี้ถ้าเขาอยากปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาจากที่เขาอาจจะเจอปัญหาอย่างพ่อสมเด็จเมื่ออดีต แต่ตอนนี้ปัญหานั้นสบายแล้ว
สบายแล้วเอามาใช้ปุ๋ยเคมี
ผมอยากชวนพี่น้องเกษตรกรเรานี่ล่ะ มาปลูกพืชปลูกอะไรก็แต่ก่อนผมทำไร่ทำนามาก็สิบกว่าปี ใช้แต่ปุ๋ยเคมี ทำให้ดินเสื่อม ดินแข็งใส่ใส่ปุ๋ยก็เยอะผลผลิตก็ลดลงเรื่อยๆปุ๋ยก็ใส่เพิ่มเรื่อยๆ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ได้ได้อยากให้แนะนำให้ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ ตาไอ้ ปลามังกรเนี่ย รู้สึกว่าเขาทางโรงงานเขาจะเปิดให้เกษตรกรเข้าไปชมโรงงานเขา แต่ว่าของปุ๋ยที่เราซื้อทุกปีทุกปีเราไม่รู้จักเขาผลิตมาจากไงไม่รู้จักเลยมีแต่ส่งมาซื้อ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 แล้วมันจะดีไม่ดีไม่รู้ แต่ว่าของโรงงานนี่เขาปุ๋ย ตามังกรนี่เขาเปิดโอกาสให้เกษตรกรไปดูโรงงานนี่นะผมว่าอยากชวนให้ ทุกท่านนี่ไปไปดูด้วยกัน
วันนี้หลาย ๆ ท่านคงได้รับมุมความคิดอีกมุมหนึ่งแล้วก็สิ่งที่พ่อเดชทำเนี่ยต้องบอกว่าเขาตั้งใจอยากจะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเขาจากเดิมที่ทำมาปัจจุบันเนี่ยนะครับหันมาใช้เรื่องของปุ๋ยอินทรีย์โดยเฉพาะยิ่งพอพูดถึงเรื่องของคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ที่เปิดให้เกษตรกรเข้าชมโรงงานก่อนที่จะ นำเอามาใช้ในแปลงปลูกนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ดี ก็เป็นเรื่องที่อยากเชิญชวนเช่นเดียวกันว่าบริษัทปุ๋ยอินทรีย์เกษตรไทยเปิดกว้างครับเราสามารถให้ผู้คนเข้าไปตรวจสอบดูระบบการผลิตไปตรวจสอบเรื่องของวัตถุดิบกันก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเปลือกไม้ยูคาเรื่องของ ธาตุอาหารต่างๆที่ผสมผสานลงไปเป็นเรื่องดีๆทั้งสิ้นติดตามกันได้กับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอท่านสามารถที่จะโทรศัพท์เข้าไปสอบถามก่อนเอาละครับวันนี้เวลาในรายการหมดแล้วเราคง ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราหรือว่าเซียนเกษตรตัวจริงของเราและขอบคุณด้วยของที่ระลึกนะเป็นปลามังกรตัวน้อยขนาดห้ากิโลกรัมนะที่เกษตรกรเอามาใช้กัน ในไร่ในนาเนี่ยเป็นขนาดห้าสิบกิโลกรัมสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ทางหมายเลข call center เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับงั้นขอเจ้าหน้าที่ขอปลาตัวน้อยหน่อยมาแล้วนี่ไง ปลาตัวน้อยของเรามาแล้วนี่แหละครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรขนาด ห้า กิโลกรัมครับเด็ดเนาะ
ครับครับครับผมครับผม
อ่าอ้าวแม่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 มาด้วยมาด้วยแม่มาตุ๋ยมาอ่ามารับร่วมกันหน่อยเออนี่ปลาตัวน้อยขนาด
อ่า
ห้า กิโลกรัม
ครับผม
วันนี้ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการเนาะ
ครับผม
มาให้ข้อมูลดีๆ ให้แง่คิดมุมมอง
ครับครับ
และทำให้หลายคนคิดได้แล้วตอนนี้เราอยากจะไปต่อเรื่องการเกษตรที่ไม่พึ่งพาเรื่องราวของสารที่เป็นวัตถุมีพิษ เราหันกลับมาเรื่องของสารอินทรีย์กัน ขอบคุณนะครับ
ครับครับผมผม
ขอบคุณครับ